อัปเดตนะ ฝุ่น สมุทรปราการ เหมือนเดิม ค่าฝุ่น สุดๆ อันนี้มีจากชั้น 35 และล่าสุด เมื่อวานทำคลิปไปใช่ไหมคนก็ดูเยอะอยู่นะ แล้วประเด็นคือเราอะไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แต่ในฐานะของอบจเธอเตือนห่วงใยสุขภาพคนในจังหวัดนิดนึงไหมแบบว่าหน้ากากไม่แจกเบิกงบไม่ทันไม่อะไรไม่เป็นไร เตือนหน่อยไหม Facebook เตือนหน่อยไหมฉันก็เข้าไปดู Facebook เธอ เขาก็ไม่เตือนไม่อะไร เป็นไปแข่งชิงถ้วยของท่านนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ชิงถ้วย แข่งอะไรก็ไม่รู้ แข่งจักรยานแข่งอะไรสักอย่าง ไม่มีเตือนเรื่องฝุ่น แล้วเมื่อวานไปตลาด เต็มปอดกันแล้วมั้งหน้ากากไม่ค่อยได้ใส่ หน้ากากธรรมดาใส่ไม่ได้นะ มันป้องกันฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้ มันต้องเป็นหน้ากากสำหรับป้องกันฝุ่นนะแล้วใครถามหาสสเนี่ยสสเป็นฝ่ายค้านเธอทำได้ดีที่สุดคือเปิดสภาวันที่ 12 แล้วก็พูดว่าฝุ่นเยอะอบจไปทำงาน แต่เราก็เลยอัดคลิปนะ บอกอบจไปเลย ช่วยหน่อย แม่ตู่ช่วยหน่อย แม่ โปรโมทหน่อย บอกคนในจังหวัดใส่หน้ากากหน่อย นะ เดี๋ยวจะเป็นมะเร็งกันหมดนะ แม่นะฝุ่นนะ เข้าปอดนะ แย่นะ แล้วคนที่เขาเป็นหอบหอบหืดนี่แย่นะหมงหมานี่เป็นไงบ้างมาแล้วไม่รู้นะ หมาสัตว์เลี้ยงนะเอาเข้าไปในบ้านนะเธอสัตว์เลี้ยง ฝุ่นเธอเห็นไหมเหมือนหมอกนะ แต่มันไม่หมอกนะ มันไม่โรแมนติกนะ ฝุ่นนะจ๊ะเท่าเดิม จบ